สวัสดีค่ะ ในคลิปวันนี้จะมาชวนฝึกหายใจไปพร้อมกับการเข้าท่าต่างๆของโยคะนะคะ ในหลักการของการฝึกโยคะเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยค่อยๆปรับระบบการหายใจ ค่อยๆปรับสมดุลต่างๆในร่างกายขึ้นมา เพราะว่าท่าโยคะ เพราะว่าท่ารวบการรวบรวมการหายใจเข้ากับท่าโยคะนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ เวลาเรา ยืนเพื่อจะเข้าท่าในการฝึกโยคะนะคะยืนขาเนี่ยห่างประมาณความกว้างของสะโพกนะคะ แล้วก็คือยืนอะไรก็ตามแต่นะคะ ให้ให้ท่าทางเรามั่นคงในการยืน ยืนแล้วไม่ล้ม คือหรือว่าใครจะยืนแล้ว เท้าชิดประมาณนี้ก็ได้ไม่ล้มนะคะ หรือนำเลือกที่จะยืนในลักษณะที่ขาเนี่ยห่างเท่าความกว้างสะโพกนะ ซึ่งก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราเลือกจะยืนในรูปแบบไหนนะคะ มีนกมาเข้า คลิปด้วยนะคะ พร้อมนะคะ ยืนหายใจลึกยาว หายใจเข้าเนี่ย ตอนนี้คือลมหายใจเข้านะคะ ยืดแขนขึ้นตึงๆตรงๆ หายใจออก ยืดแขนลง หายใจเข้า ยืดแขนขึ้น หายใจออก ยืดแขนลง อันนี้นำให้ดูด้านข้างนะคะ ให้สังเกตว่าลำตัวเราเนี่ยจะต้องตรงตึงและก็ยืดจริงๆ หายใจเข้า หายใจออกช้าๆ หายใจเข้า ยืดลึกๆ ยาวๆ หายใจออกช้าๆ ค่ะ พร้อมนะคะ คราวนี้เราจะฝึกโยคะในการเริ่มหายใจให้ลึกและยาวกว่าเดิม เมื่อกี้คือยังธรรมดา ยังหายใจไม่ลึกไม่ยาว แค่ หายใจเข้าธรรมดา แล้วก็หายใจออกธรรมดา คราวนี้เรามาหายใจเข้าให้ลึก แล้วก็ออกให้ยาว เพราะฉะนั้นท่าโยคะที่เราจะฝึกเนี่ยมันก็จะช้าลงไปด้วย เพราะว่าเราหายใจช้านะคะ พร้อมนะคะ มาเลยค่ะ หายใจเข้า คราวนี้ก็ช้าๆนะคะ เพราะกว่าอากาศจะเต็มปอดเนี่ยก็ใช้เวลาในส่วนหนึ่งเลย หายใจออกช้าๆ เมื่อกี้ตอนที่นำพูดเนี่ยนำใช้ช่วงในการกลั้นหายใจอยู่นะคะ หายใจเข้า ช้าๆ หายใจออก ช้าๆ ทุกอย่างนะคะ ทำสามรอบสามจบค่ะ หายใจเข้า ช้าๆ ลึกๆ ยาวๆ หายใจออก ยาวๆ ช้าๆ นะคะ นี่คือท่าที่หนึ่งนะคะ จริงๆ ท่านี้คือท่าต้นไม้ เราสามารถใช้ท่าต้นไม้นะคะ ในการปรับเข้าท่าเพื่อที่จะฝึกหายใจไปด้วย โยคะทริคเล็กๆ ประโยชน์เล็กๆ นะคะ คือการฝึกลมหายใจไปพร้อมกับการเข้าท่าต่างๆ ค่ะ ตรีโกณค่ะ เราจะมาดูซิว่าเจ้าท่าตรีโกณ Triangle Pose หรือเจ้าท่าสามเหลี่ยมเนี่ยจะปรับไปพร้อมกับลมหายใจได้ยังไงนะคะ ท่าตรีโกณจำได้นะคะ อ่า ส้นเท้าตรงกัน เราจะลงทางด้านไหนหันเท้าทางด้านนั้นนะคะ จะขวาหรือจะซ้ายไม่สำคัญเพราะว่าเราต้องทำทั้งคู่ ตอนนี้นำจะลงทางฝั่งนี้นะคะ ดังนั้นเท้านำเนี่ยหันอยู่ทางฝั่งนี้ เพราะนำจะเอามือฝั่งนี้แหละค่ะไหลลงไปนะคะ ท่านี้คือหายใจเข้าค่ะ เก็บอากาศให้เยอะๆ ลึกๆ เต็มปอด แล้วก็หายใจออก ค่อยๆลงช้าๆ พอหมดลมหายใจค่อยๆยืดตัวขึ้น เพื่อมาเก็บลมหายใจเข้าใหม่ แล้วก็ หายใจออกช้าๆ ท่าของเขานะคะ alignment ของเขาคือยืดหน้าขึ้นเพื่อมองมือทางด้านบนนะคะ หายใจเข้า ยืดตัวช้าๆ หายใจออก ลงช้าๆ ทุกอย่างนะคะ ที่อยู่ในท่าโยคะนะคะ พยายามหายใจให้ลึกให้ยาวมากขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คราวนี้นำจะทำทางด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คราวนี้จะหายใจให้ลึกและยาวกว่าเดิม หายใจเข้านำก็เก็บอากาศให้เต็มปอดในตอนนี้เลยนะคะ ยืดเปิดกล้ามเนื้ออกเพื่อยืดเก็บอากาศให้เต็มปอด แล้ว หายใจออกก็ค่อยๆลงค่ะ ตอนนี้ถ้าการค้างท่านานให้เป็นอันเข้าใจว่าเราเนี่ยหายใจออกยาวยาวมากๆ เราถึงอยู่ในท่านั้นยาวๆลึกๆนานๆได้นะคะ ครั้งที่สองค่ะ หายใจเข้า ท่านี้จำ alignment ได้เนาะ สะโพกเปิดมาทางด้านหน้านะคะ หายใจออก ค่อยๆยืดนะคะ เหมือนกันนะคะ เป็นอันเข้าใจว่าถ้าเราอยู่ในท่านานๆ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้เรากำลังปล่อยลมหายใจออกอยู่ และการที่เราจะหายใจออกได้นาน นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้อง สูดหายใจเข้าสูดอากาศเข้าให้เต็มปอดเพียงพอที่จะล็อกลมหายใจไว้ในปอดแล้วถึงปล่อยเขาออกมาได้นะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งที่สามหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วหายใจออกช้าๆ เพื่อยืดร่างกายนะคะ alignment ในท่านี้ตามที่นำได้เคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ คือหน้าเราเนี่ยจะหันขึ้นไปเพื่อมองมือทางด้านบน หายใจเข้าก็ยืดกลับมาค่ะ อ่า ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่สามของการหายใจ คราวนี้ในการหายใจนำจะให้มีการค้างลมหายใจกลั้นลมหายใจเพิ่มนะคะ นั่นคือหายใจเข้าลึกๆ กลั้นลมหายใจ แล้วค่อยปล่อยลมหายใจออกยาวๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็มีอยู่สเต็ปหนึ่งในการกลั้นลมหายใจ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆนะคะการทำแบบนี้นะคะ การฝึกหายใจในรูปแบบนี้ของโยคะจะทำให้ผู้ฝึกเนี่ย จิตใจเยือกเย็นขึ้นใจเย็นขึ้นและในระยะยาวหลังจากการฝึกใจเย็นแบบนี้ทุกๆครั้งเวลาเข้าท่าทุกๆวันเวลาฝึกนะคะมันจะทำให้เป็นอุปนิสัยอุปนิสัยใจเย็นอุปนิสัยมีสติรอก่อนใช้เวลาในช่วงหนึ่งก่อนค่อยๆรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะจะทำให้อุปนิสัยเหล่านี้มันมาแสดงในพฤติกรรมของชีวิตประจำวันในนิสัยของเราด้วยนะคะลองฝึกโยคะกันดูนะคะใช้ประโยชน์กับชีวิตได้ในหลายๆรูปแบบจริงๆค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูการกลั้นหายใจนะคะท่าโยคะที่นำเลือกมาสำหรับฝึกกลั้นหายใจไปด้วยนะคะนำจะเลือกภาสวะโกนาสนะหรือเจ้า Side Angle ค่ะลองดูนะคะนำจะลงทางฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวนำยืดตัวยาวๆมาห่างๆเพราะว่าท่านี้มันต้องใช้ขาในการยืดหายใจเข้าลึกๆนะคะ ลึกเต็มที่เลยค่ะหายใจออกเนี่ย วางมือไปข้างเท้า Side Angle ค่ะยืดแขนตึงๆตอนนี้กลั้นหายใจอยู่นะคะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นมาใหม่ ช้าๆสลับด้าน หายใจเข้าให้ลึกหายใจออก แล้วก็ยืดนะคะถ้าลมหายใจมันหมดไปตอนนี้มาหายใจเข้าใหม่ตรงนี้เล็กๆนะคะแล้วกลั้นลมหายใจนะคะตรงนี้อาจจะ กลั้นที่สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะแล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออก ตอนนี้คือปล่อยลมหายใจออกอยู่แล้วหายใจเข้าก็ยกตัวขึ้นเพราะว่า ในท่าของโยคะนะคะ ลมหายใจเข้านะคะคือลมหายใจที่เรายกตัวขึ้นยืดแขนขึ้นยกลำตัวขึ้นทุกสิ่งอย่างนะคะ ตอนลมหายใจออกเนี่ยคือพับลำตัวลงกดลำตัวลงวางมืออย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราฝึกโยคะนะคะจริงๆไม่มีอะไรเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะฝึกแล้วเนี่ย ฝึกจนกล้ามเนื้อจำได้ ฝึกจนจนจิตใต้สำนึกลึกๆของเราจำได้นะคะแล้วมันจะง่ายค่ะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามสเต็ปของธรรมชาตินะคะเดี๋ยวท่านี้นำจะ หายใจเข้าออกนะคะแล้วนำจะมากลั้นหายใจตอนอยู่ในท่านะคะแต่ตอนที่ก่อนที่นำจะ กลั้นหายใจตอนเข้าท่าแล้วนำก็จะหายใจเข้าไปทีหนึ่งก่อนแล้วก็กลั้นลมหายใจไว้แล้วก็จะ หายใจออกให้หมดนะคะตอนที่อยู่ในท่าที่ อยู่ในท่านั้นแล้ว อย่างเช่นเมื่อกี้เราอยู่ในท่า Side Angle ใช่ไหมคะ เรามาลองดูนะคะ เดี๋ยวนำจะบอก step ของการหายใจ เข้าและออกของท่านี้ค่ะ เราจะมาดูพร้อมกันค่ะ เราเตรียมท่านะคะ ท่านี้เราเตรียมหายใจเข้าไว้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเข้าท่า Side Angle นะคะ ยืด หลังจากที่เข้าท่าได้แล้วเรียบร้อยนะคะ หายใจเข้าให้ลึกๆใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วค้างลมหายใจไว้ค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกตรงนี้ก่อนค่ะ แล้ว หายใจเข้า ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมานะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เราจะมาลองดูนะคะ พร้อมเนาะ เตรียมท่านะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออก วางมือค่ะ พร้อมกับ แขนที่ยืดเพื่อเตรียมเข้าเจ้าท่า Side Angle นะคะ แล้วหายใจเข้าตรงนี้ใหม่ค่ะ ค้างลมหายใจ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออกตรงนี้ค่ะ แล้วหายใจเข้าเพื่อยกลำตัวขึ้นมา แล้วก็หายใจออกคลายช้าๆนะคะ ค่อยๆเช็คร่างกายดูนะคะว่า เราสามารถหายใจเข้า แล้วก็กลั้นลมหายใจ แล้วก็ หายใจออก ตอนที่เราอยู่ในท่าโยคะนะคะ ตอนที่เราฝึกโยคะ ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะ หลักการของโยคะนะคะ ตามที่นำได้แจ้งแล้วคือ โยคะเนี่ยเป็นการที่ฝึกอยู่ในท่าต่างๆ พร้อมกับการหายใจไปด้วย ดังนั้นการหายใจคือเรื่องสำคัญมากๆของการฝึก และด้วยความที่เขาเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเนี่ยแหละค่ะ ทำให้เวลาเราฝึกโยคะเนี่ย เราจะต้องเน้นเรื่องการหายใจเป็นหลัก พอเน้นเรื่องการหายใจเป็นหลัก สิ่งที่จะตามมาสำหรับเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นต่อ หลังจากฝึกเสร็จแล้วก็คือเราจะมีสมาธิไปด้วยเลยในตัวนะคะ นำได้สมาธิได้ความนิ่งนะคะ แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆในเรื่องต่างๆ ซึ่งเอามาปรับใช้ในการ แก้ปัญหาให้ทั้งตัวเรา ให้ทั้งผู้ฝึกโยคะ ให้ทั้งกับคนรอบข้างนะคะ ได้ก็ด้วยสติของตัวเองนะคะ สติของตัวเองเนี่ยเกิดมาจากการฝึกโยคะทั้งนั้นเลยค่ะ ดังนั้นการฝึกโยคะให้เพียงพอนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับเรา ได้ฝึกสมาธิในทุกๆวันนั่นเอง ข้อดีข้อดีมากๆมากๆมากมากๆนอกจากฝึกสมาธิในปกติแล้ว โยคะยังช่วยให้เราร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็น ภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่แสดงออกของเราอีกอีกด้านหนึ่งทางด้านรูปกายนะคะที่แสดงออกมาว่าเออความแข็งแรงของร่างกายมันเป็นยังไงเพราะว่าในการอยู่ในท่าโยคะในแต่ละท่าเนี่ยจะสังเกตสังเกตนะคะเราจะต้องใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนเลยในการอยู่เช่นเมื่อกี้นำอยู่ในท่า Side Angle เห็นไหมคะ นำจะต้องยืดขายาวๆเบอร์นี้เลยเพื่อที่จะมีการงอเข่าข้างหนึ่งแล้วอยู่ในท่ามือวางลงไปข้างนอกเข่านี่คือ Side Angle นะคะยืดตัวยืดแขนการอยู่ในท่าแบบนี้ค่ะมันจะเป็นอะไรที่เราจะต้องใช้กล้ามเนื้อของเราทั้งร่างกายเลยเพื่อที่จะยืดทุกส่วนแบบนี้ยืดแบบนี้ให้เขาอยู่ได้ตึงๆยาวๆและอยู่นิ่งๆนะคะบางคนจะเห็นว่าในการทำครั้งแรกๆของแต่ละคนเนี่ย ตรงเนี้ยจะตึงมากแล้วก็อยู่ไม่ได้ปวดร่างกายไปหมดปวดขาปวดแขนปวดด้านข้างของลำตัวแบบนี้ค่ะคือจะตึงปวดไปหมดซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกว่าคือเรื่องที่ดีนะคะเพราะเราจะได้เห็นตัวเราเองแล้วว่าเฮ้ยฉันตึงร่างกายในส่วนไหนบ้างฉันเป็นยังไงบ้างเพราะการเห็นแบบนี้ ในทุกๆวันของการฝึกจะทำให้ร่างกายเนี่ยเขาค่อยๆเรียนรู้และเขาค่อยๆพัฒนาตัวเองไปได้ทุกๆวันผู้ฝึกโยคะทุกคนนะคะจะสังเกตตรงนี้เลยค่ะว่าร่างกายเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้ทุกๆวันพัฒนาตัวเขาเองนี่แหละค่ะพัฒนาให้แข็งแรงขึ้นเช่นวันนี้ยังยืดแขนตึงๆตรงๆยาวๆไม่ได้วันต่อไปเมื่อเจ้าของร่างนำใช้คำนี้เลยนะคะว่าเจ้าของร่างก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละทำแบบนี้ทุกวันสมมติยืดแบบนี้ทุกวันทุกวันวันนี้ยังยืดไม่ได้ ยังขาตึงไม่ได้ยังตัวยืดไม่ได้แขนก็ยังยืดตรงๆไม่ได้เลยนะคะอันนี้คือน้ำต้องบอกก่อนนี่คือความสมดุลของร่างกายนะคะร่างกายที่สมดุลคือร่างกายที่สามารถเหยียดยืด ร่างกายแบบนี้ค่ะไปในทุกทิศทุกทางได้โดยต้องไม่ตึงไม่เจ็บไม่ปวดเราลองลองทำดูนะคะเราทำแบบ ไม่ได้เข้าข้างตัวเองหรือไม่ได้หลอกตัวเองนะคะลองดูว่าเออฉันฉันถ้าฉันยืนแบบเยนามแบบเนี้ยแล้วฉัน ยืดแขนมาฝั่งนี้ได้ไหม ยืนแบบนี้ ยืดแขนมาแบบนี้ได้ไหมนะคะจะต้องมีนะคะบางเคสที่ยืดไม่ได้นั่นคือให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยร่างกายฉันไม่สมดุลฉันไม่สามารถยืนตัวตรงๆตึงๆแบบเนี้ย แล้วยืดได้นะคะไม่สามารถยืนแบบเนี้ยแล้วเอียงด้านข้างพร้อมกับยืดแขนได้แล้วตรงนี้แหละค่ะเวลาที่เราฝึกทุกวันนะคะพร้อมกับฝึกการหายใจไปด้วยในตัวเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆแข็งแรงขึ้นด้านในระบบต่างๆเนี่ยที่เป็นระบบภายในเนี่ยจะทำงานดีขึ้นหมดเลยส่วนภายนอกก็คือรูปลักษณ์ร่างกายที่แสดงออกมาเขาก็แสดงออกจะแสดงออกมาจากการมีกล้ามเนื้อ มีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแกนกลางร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมีต้นขาที่แข็งแรงขึ้นมีกล้ามสามารถยืนได้ยกนิ้วมือยกนิ้วเท้าได้ยืดแขนได้ตัวตึงได้เปิดกล้ามเนื้อขาหนีบได้เปิดสะโพกได้นั่นหมายถึงว่าเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ร่างกายแสดงออกมาหลังจากที่เราฝึกโยคะในทุกๆวันแล้วนะคะร่างกายจะแสดงออกมาในรูปแบบนี้ในรูปแบบของความยืดหยุ่นของร่างกายความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลังความยืดเหยียดส่วนต่างๆเนี่ยค่ะข้อดีที่ร่างกายแสดงออกมาส่วนภายในก็คือระบบต่างๆระบบไหลเวียนโลหิตระบบการหายใจทุกอย่างดีหมดเลยเพราะภายในโยคะเขาปรับจากการมีสมาธิตอนอยู่ในท่าปรับจากการหายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวหรือได้บางท่าจะมีการลงไปค้างลมหายใจค้างอยู่ตรงนั้นนะคะเพื่ออยู่ตรงนั้นหรือจะเป็นท่าที่อาจจะไม่ได้ค้างลมหายใจก็ได้เป็นท่าที่ ลงไปอยู่ตรงนั้นแล้วไปหายใจลึกยาวลึกยาวลึกยาวตรงนั้นหลายๆครั้งนะคะแบบที่นำนับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนอยู่ในท่าอย่างเงี้ยค่ะลองดูนะคะวันนี้นำชวนคุยเรื่องการหายใจพร้อมกับอยู่ในท่าโยคะนะคะเอาไว้เป็นข้อมูลให้เราเวลาที่เราออกไปฝึกเนี่ยเราจะได้ฝึกหายใจไปด้วยพร้อมกับอยู่ในท่าต่างๆของโยคะไปด้วยนะคะแล้วทำแบบนี้ทุกวันทุกวันค่ะร่างกายจะเกิดประโยชน์เกิดผลดีแน่นอนโรคต่างๆที่เราเจ็บป่วยอยู่นะคะเขาจะค่อยๆหายไปค่ะค่อยๆ confirm นะคะค่อยๆดีขึ้นค่ะเพราะทุกๆวันร่างกายเราจะค่อยๆพัฒนาตัวเองให้เป็นไปในทางที่แข็งแรงขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะลองฝึกโยคะดูนะคะวันนี้วันนี้เป็นการฝึกหายใจไปพร้อมกับการอยู่ในท่าต่างๆของโยคะค่ะลองใครมีปัญหาใดๆนะคะลองสอบถามมาได้นะคะว่าเวลาอยู่ในท่านี้แล้วหายใจเข้าอย่างไรหายใจออกอย่างไรหรือ process ในการหายใจเป็นยังไงนะคะเรามาค่อยๆลองดูกันแล้วก็ปรับแก้ให้สามารถแต่ละคนนะคะสามารถนำไปใช้ในการฝึกโยคะหรือในการดำเนินกิจกรรมมีพฤติกรรมประจำวันของแต่ละคนได้นะคะแล้วเป็นไปในทางที่ดีด้วยแล้วพบกันในคลิปดีๆแบบนี้เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ